โอเคดีใจดีใจดีใจค่ะ ต่อไปนะคะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องพูดอะไรก่อนวันนี้ต้องขอบคุณก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจใจเย็น วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ ซี พี นะคะที่ให้โอกาสเนสมาในวันนี้นะคะ เป็นลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นลูกน้องด้วยนะคะ ยินดีรับใช้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้า ซี พี มีอะไรให้รับใช้นะคะ โอเค ยิ้มปิ๊งๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้เดินทั่วที่ Challenger นี้นะคะ สามารถเดินไปทุกทุกที่เลยนะคะ เพราะว่ากับข้าวอร่อยไหนใครเดินทั้งทั้งหมดนะคะ หน้าตาอิ่มหนำสมบูรณ์มาก เหมือนว่าไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาอิ่มท้องที่นี่ใช่ไหมคะอ่าดีมากเลยค่ะเป็นความคิดที่ถูกต้องเนาะต่อไปนะคะ ทุกคนก็น่าจะรอพบกับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่เขาเดินทางมาด้วยกันค่ะ ในวันนี้นะคะไหนขอเสียงให้ไบรท์หน่อยค่ะ อะไร รู้จักหรือเปล่ายกมือเชียวเดี๋ยวเพิ่งขออีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ดังเขาไม่ออกมา ขอเสียงดังให้ไบรท์เลยค่ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปพบกับไบร์ทเลยค่ะ
นั่งกันสบายเสียงไม่ออกใช่ไหมเข้าใจเข้าใจ อ่า ได้ยินกันไหมครับได้ยินเนาะ จริงอยู่ว่าเราใกล้กันแค่นี้ แต่ในสายตาทุกวินาทีช่างห่างไกล ไม่มีคำบอกกันว่ารักเหมือนทนอยู่โดยไร้หัวใจแค่ประคับประคองกันไปก็เพียงเท่านั้น คำตอบในใจเปลี่ยนไปช้าๆเมื่อได้รู้ตัวว่าคนไม่ดีก็คือฉัน ที่เคยบอกเกลียดเธอแค่ไหน ก็ยิ่งเกลียดตัวเองทุกวันเพิ่งได้ทบทวนความผูกพันที่มีให้กัน มานานเหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีจะรักได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร ยังคงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจแค่รักเธอ อ่ะโบกมือตามครับ อยากอยู่ดูแลแค่เธอพรุ่งนี้ จะมีแค่เราที่เคียงข้างกัน อยู่เสมอ ขอเพียงเธออภัยให้ฉัน ลบคนเดิมที่เคยพบเจอ คนรักนิสัยไม่ดีที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีจะรับได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร ยังคงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจ แค่รักเธอ จากวันนี้ ผู้ชายคนนี้จะมีเพียงเธอ เหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีจะรับได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้เพราะอะไร ยังคงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจแค่รักเธอ ได้โปรดอภัย ได้ไหมเธอ